น้อมกราบ คติธรรม คำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ วันที่ แปด เดือน แปด ฤกษ์ดี เวลา เจ็ดนาฬิกา ถึง แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที จุดธูป สิบหก ดอกกลางแจ้ง ตั้งสัตยาธิษฐาน ขอขมา พญานาคี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก เสริมดวงชะตา ชีวิตติดขัดให้ดียิ่งขึ้น เรื่องของความเชื่อกับมนุษย์มีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล เนื่องจากในสมัยก่อนนั้น ความเจริญทางด้านวิชาการยังไม่มีมาก ทำให้มนุษย์ยึดถือและศรัทธาในสิ่งต่างๆ จากการสังเกตและจินตนาการ ซึ่งพิสูจน์ได้บ้างไม่ได้บ้าง เช่น ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่คนสมัยโบราณเชื่อว่ามีเทพเจ้าต่างๆ เป็นผู้ดลบันดาลให้เป็นไป จึงทำให้เกิดความเชื่อและพิธีกรรมต่างๆ ตามมาอีกมากมายค่ะ ในเรื่องของตัวเลขเป็นอีกความเชื่อหนึ่งที่คนหลายชาติให้ความสำคัญ บางก็ว่าเป็นความเชื่อที่มีเหตุผลตามหลักคณิตศาสตร์ บางก็ว่าเป็นความเชื่อตามหลักโหราศาสตร์ ที่มนุษย์ใช้ในการดูฤกษ์ยามตามการโคจรของดวงจันทร์และดวงดาวต่างๆ แต่ไม่ว่าความเชื่อเหล่านี้จะพิสูจน์ได้หรือไม่ มนุษย์เราก็ยังคงให้ความสำคัญ และเชื่อในเรื่องของตัวเลขมงคลจนถึงปัจจุบันค่ะ สำหรับเลขแปดนั้น เลขแปดอ่านว่า ปา เป็นเลขมงคลอันดับหนึ่งของจีนเนื่องจากเลขแปดนี้ไปพ้องเสียงกับคำว่าฝาไฉที่แปลว่ารวย และยังเป็นเครื่องหมายอินฟินิตี้ที่แปลว่าไม่มีที่สิ้นสุด คนจีนจึงเชื่อว่าเลขแปดมีความหมายว่ารวย รวยไม่มีที่สิ้นสุด จึงทำให้มีผู้นิยมใช้เลขแปดในงานสำคัญต่างๆมากมาย เช่น งานโอลิมปิกที่จีนเป็นเจ้าภาพ จัดขึ้นในวันที่ แปด เดือน แปด ปี สองพันแปด เวลา แปดนาฬิกาแปดนาทีนั่นเองค่ะ สำหรับวันที่ แปด เดือน แปด ฤกษ์ดี เวลา เจ็ดนาฬิกา ถึง แปดนาฬิกา ห้าสิบเก้า นาทีนั้น เป็นฤกษ์จุดธูป สิบหก ดอกกลางแจ้ง ตั้งสัตยาธิษฐานขอขมา พญานาคี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก เสริมดวงชะตาชีวิตติดขัดให้ดียิ่งขึ้น สำหรับการจุดธูป สิบหก ดอกกลางแจ้ง ให้ปักธูปลงดิน หรือกระถางที่มีดิน ในวันที่ แปด เดือน แปด เวลา เจ็ดนาฬิกา ถึง แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที พร้อมน้ำเปล่าหนึ่งขวด หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ท่องบทสวด กล่าวคำขอขมากรรม และตั้งจิตอธิษฐาน ให้ตั้งสมาธิให้มั่นคง ท่องนะโมสามจบ แล้วว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตั้งจิตอธิษฐาน อัญเชิญ ครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อ แม่ซื้อ ในทุกชาติ และเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ ใน สิบเก้า ชั้นฟ้า สิบหก พรหมา สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ภูมิบาดาล ยี่สิบเอ็ด ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าอาศัย และยืนอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้า ทุกชาติทุกภพที่เคยผูกพันกันมาในอดีต ให้มารับรู้รับฟัง การขอขมา และถอดถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าให้เอ่ยชื่อและนามสกุลของท่านค่ะ ขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้ หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรกับข้าพเจ้าอีกต่อไป และโปรดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆอันเกิดแก่ข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดีขอจงดับหมดสิ้นไปด้วย ด้วยอานุภาพบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์และด้วยบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้าและองค์มหาเทพโปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทางแสงสว่างทั้งทางโลกทางธรรมให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้าจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเถิดขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรม อยู่ในศีลในธรรมเข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ เมื่อกล่าวเสร็จให้ท่องคาถาดังนี้ค่ะ ปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ให้ท่องทั้งหมดสามจบหลังจากนั้นให้กล่าวตามนี้ ขอให้สัตว์ทั้งหลายในสามภพจงพ้นจากภัยพิบัติและเคราะห์กรรมทั้งปวงด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ หลังจากนั้นให้ตั้งจิตอธิษฐาน เมื่อทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานเป็นที่เรียบร้อยให้ปักธูปลงดินหรือกระถางที่เตรียมไว้ค่ะ เมื่อทุกท่านได้ประกอบพิธีเสร็จแล้วเราจะขอแนะนำวิธีทำบุญง่ายๆสิบประการได้กุศลมหาศาลโดยไม่ต้องไปวัด แนะนำให้ทุกท่านได้ปฏิบัติเพื่อเปิดฤกษ์เปิดดวงในวันที่แปดเดือนแปดนี้ค่ะ ทำบุญง่ายๆสิบประการได้กุศลมหาศาลโดยไม่ต้องไปวัด หนึ่ง ดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายของคุณเป็นอย่างดีให้พวกท่านมีความสุขอย่าลืมว่าพ่อแม่ก็คือพระในบ้านกราบไหว้ท่านกตัญญูต่อท่านก็ได้บุญมหาศาลมากมายแล้วค่ะ สอง การทำบุญในงานศพ หรือร่วมทำบุญบริจาคโลงศพให้ศพไร้ญาติจะได้กุศลสูงส่ง สาม รักษาศีลห้า การรักษาศีลคือการไม่เบียดเบียนผู้อื่นงดเว้นจากการทำชั่วจะทำให้เกิดเป็นผลบุญมหาศาลหากตั้งใจแน่วแน่และมีจิตใจที่บริสุทธิ์ สี่ ทำบุญกับพระสงฆ์ที่คุณได้พบเจอระหว่างทาง ห้า หมั่นตักบาตรในตอนเช้าก่อนไปทำงาน หก การทำทาน นำสิ่งของหรือเงินไปบริจาคให้คนที่เดือดร้อน หรือผู้ยากไร้ ก็ถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอีกแบบหนึ่งค่ะ เจ็ด ช่วยเหลือคนด้วยความเต็มใจ หากมีคนที่เป็นทุกข์มาขอความช่วยเหลือจากคุณ ควรให้คำปรึกษาเพื่อให้เขาคลายทุกข์ โดยสิ่งที่คุณแนะนำไป ต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนค่ะ แปด นั่งสมาธิให้มีสติรู้ตัว เพื่อให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท เก้า เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ควรรีบล้างจาน อย่ารอจนมีมดมาขึ้น เพราะเวลาล้างจานเราอาจจะเผลอฆ่ามดเหล่านั้นไปในตัวค่ะ สิบ พยายามให้อภัยในสิ่งที่คนอื่นมาว่าคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม ทั้งสิบข้อนี้เป็นวิธีทำบุญแบบง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำได้ทุกเมื่อ โดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องของเวลาและสถานที่ การทำดีมีจิตใจที่บริสุทธิ์อยู่เสมอ แล้วกรรมดีจะช่วยส่งเสริมดวงชะตาของคุณให้ดีขึ้นเองค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ